ทำ content แบบไหนถึงจะเป็นลูกรักของ TikTok อ่าอันนี้เป็นเรื่องปกติที่มือใหม่เนี่ยนะครับจะหลงทางกัน ใครกำลังเป็นแบบนี้อยู่เม้นไว้หน่อยนะครับหรือว่าอยากจะปรึกษาอะไรเพิ่มเติมสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ
Left, right, left, right, left, right.
วิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะครับผมจะชวนคุณมาเปลี่ยนวิธีคิดนะครับแทนที่คุณจะวิ่งตามเพื่อที่ให้คนอื่นชอบ แต่คุณทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนั่นแหละนะครับวิธีการของผมก็คือให้คุณวาดวงกลมขึ้นสามวงนะครับวงที่หนึ่งนะครับเขียนออกมาว่าสิ่งที่คุณชอบและทำได้ดี วงกลมที่สองนะครับเขียนออกมาว่า สิ่งนั้นมีคนยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะจ้างคุณไหม อันที่สามนะครับ มีอะไรบ้างนะครับที่สังคมเขาต้องการสังคมเขาชอบหรือว่าสังคมเขายอมจ่ายเงินเข้าไปเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำขึ้นมาคุณจะคิดองค์ประกอบอยู่สามส่วนนะครับชอบและทำได้ดีนะครับมีคนยอมสองมีคนยอมจ่ายเงินเพื่อมันไหมแล้วก็สามสิ่งที่คุณชอบและทำได้ดีนั้นจริงๆแล้วสังคมต้องการไหมนะครับหรือถ้าเกิดมีสิ่งบางอย่างนะครับที่สังคมต้องการแต่คุณยังทำมันไม่ได้ดีคุณสามารถเรียนรู้ที่จะเป็นแบบนั้นได้ไหมนะครับให้เริ่มจากตรงนี้ก่อนถ้าเกิดคุณเริ่มจากความชอบของคุณเนี่ยบางทีมันอาจจะกลายเป็นอาชีพใหม่มันอาจจะเป็นนัก content แบบใหม่ก็ได้ ถ้าเกิดคุณยืนกรานที่จะทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบแบบนี้มันจะง่ายกว่าคุณจะได้ไม่ต้องไปวิ่งตามว่า content แบบไหนแต่นี้สิ่งที่จะทำให้ TikTok ชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันอยู่ที่ความสม่ำเสมอด้วยนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของ content อย่างเดียวนะครับความสม่ำเสมอนะครับลงได้ถึงวันละ สามถึงห้า คลิปต่อวันไหมนะครับถ้าเกิดคุณลงได้ตอนนี้ก็ค่อยๆไปเรียนรู้เทคนิคในการตัดต่อการทำคลิปการแต่งคลิปหรือว่าวิธีการพูดให้น่าสนใจเหล่านี้นะครับมันจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้คุณเนี่ยเริ่มเป็นที่โฟกัสเป็นที่จับตามองของคนแล้วเขาก็จะเริ่มมามองคุณแล้วเขาก็จะเริ่มติดตามคลิปของคุณ เพราะฉะนั้นทุกวิชาชีพทุกสายอาชีพนะครับคุณสามารถเป็นเน็ตไอดอลในสายงานของตัวเองได้เพราะฉะนั้นนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใครนะครับเขียนสามวงกลมนี้ออกมาแล้วทำความเข้าใจค้นหาตัวเองให้เยอะที่สุดในคลิปหน้านะครับผมจะพามาค้นหาว่าแล้ววิธีการค้นหาวงกลมที่หนึ่งจะต้องเริ่มยังไงติดตามชมในคลิปหน้าครับ